สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาเกม C9 กันนะครับกล้องอยู่ข้างบน โอเค ผมจะให้ดูว่ามันมีกล่องมาหน้าเปิดมากเลย ปุ๊บ นี่ ผมยังไม่ได้นั่นตัวเกมเลยนะ ก็คือกล่องอะไรก็ไม่รู้ ผมเพิ่งเล่นเกมนี้ได้แบบสักแป๊บสักแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ผมเวลประมาณห้าสิบกว่าละ เดี๋ยวไหนดิ กล่องมันก็จะได้เนี่ยอะไรก็ไม่รู้ ราคา สี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งกล่อง มันก็จะได้ลุ้นเนี่ยหินบวกสิบสี่อาวุธ หินบวกสิบสี่อาวุธนี่เหมือนจะขายกันประมาณ มีคนรับเลยนะ สามพัน บาท แล้วก็ถ้าขายเองก็ประมาณ สี่พัน โอกาสได้ก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกสิบสี่ก็คือดีทั้งอาวุธและชุดก็ขายได้ ถ้าเกลือก็น่าจะเป็นพวกแบบหินตีบวกอะไรประมาณนี้ เราจะมา ลองดูกัน โอเคเข้าเกมละ ผมเติมไปแล้ว หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ผมจะเปิดสัก ยี่สิบสอง กล่อง กดซื้อเลย ได้ดีละครั้ง ติดชิง ซื้อแล้ว อีกกล่องหนึ่ง ติดชิง เหลือหมื่นแคส ซื้อแม่งเลยให้หมด ติดชิง โอเค สุดเจ๋งวะ ไป เหลือพันแคสเพื่อทำอะไรได้ แล้วของอยู่ไหน ของอยู่ตรงนี้ ในกระเป๋าสีน้ำตาล รับมาให้หมด ไปซื้อแจกุลก่อน ผมไม่ชัวร์นะมันใช้อันนี้หรือเปล่า ลองซื้อไปสัก สองดอกก่อนสิ อ้าว ไม่ต้องใช้แจกุลด้วยซ้ำ แม่งเอ้ย กูซื้อมาทำไมเนี่ย สองแสน เชี่ยเอ้ย เปลืองตังค์จริงๆ โอเค ไม่ต้องใช้แจกุลนะ สามารถเปิดได้เลย เพียงแค่คลิก คุณต้องการใช้หรือไม่ โห หินเดโบสิบชิ้นว่ะ ก่อนนี้ได้อันนี้มาเก้า โอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะ ซูมได้ปะ มันมองเห็นไม่ค่อยชัดปะ เห็นชัดไหม ประมาณนี้โอเคไหม โอเคนะ สามชิ้น ปาก ห้าชิ้น เอ้ย ผมว่าแปลกๆ โอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในหินเบอร์สิบสี่ เชี่ย เอาจริงมันมีหลายบวกมากนะ ไม่ใช่บวกเก้าอ่ะ เอ้า บวกเก้าอ่ะ อาวุธบวกเก้า เฮ้ย โอกาสกี่เซนเปอร์เนี่ย ดูว่า โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเก้า เฮ้ย มาแล้วหนึ่งก้อนว่ะ ขายได้เท่าไหร่ไม่รู้นะ ไม่รู้ ไม่น่าคุ้มอ่ะ เติมไปพันหนึ่ง โอ้โห หินบวก รัวรัว ราคาตกแน่เลยแล้วพวกนี้ หรือไม่ก็ไม่รู้ว่ะ โอ้โห ได้หินตีอันนี้เยอะมากเลยวะ มันมีกี่ขั้นอ่ะ อันนี้คือ อันนี้คือกากสุดเหรอ มันมีดีกว่านี้เหรอ เฮ้ย มันมี เหมือนจะมีดีกว่านี้นะ อันนี้คือห่วยนะ เออ ไม่เป็นไร เอ๊ะ ถูกต้องแล้วนี่หว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้า นี่คือบวกเก้าว่ะ บวกเก้าชุด เฮ้ย เฮ้ยบวกสิบอาวุธ โอ้รัวๆดิ เหลือเก้ากล่องสุดท้าย ผมคงถ้าเกิดถ้าเกิดได้บวกสิบสี่ผมอาจจะเปิดต่ออีกสักพันสองพันนะแต่ถ้าไม่ได้ผมอาจจะพออะโอ้ยบวกเก้าอาวุธมาอีกอันหนึ่ง บวกเก้าง่ายจุง เฮ้ยบวกเก้าอาวุธมาอีกอันหนึ่งโหตายละ อันละเท่าไหร่ไม่รู้นี่ เฮ้ยได้บวกเก้าอาวุธมาอีกอัน เฮ้ยมีบวกเก้าเหรอบวกอื่นไม่มีเหรอ บวกสิบสี่อะน้องเหลือสองชิ้นว่ะ โอ้โห ช้ำๆปักอันสุดท้าย คุ้มไหมวะ ตอนนี้ เอ็ม ละยี่สิบบาทเดี๋ยวผมจะไปดูหินบวกเก้าในตลาดกันนะว่ามันกี่บาท เดี๋ยวเรามาที่ตลาดแหละ หินบวกเก้านะผมว่าน่าจะเฟ้อว่ะเอาจริงวะ บวกเก้าปุ๊บ ก้อนละสี่ล้านห้า ก้อนละ แปดสิบบาท แปดสิบบาทเท่านั้น คุ้มไหม กล่องกล่องละสี่สิบห้า ผมว่าเจ๋งว่ะ แปดสิบคูณสี่ เปลี่ยนเป็นจอนี้นะ แปดสิบคูณสี่สามร้อยยี่สิบบาท แล้วก็อันนี้ก็เท่าไหร่โอ้ก็สองร้อย บวกสองร้อย ห้าร้อยยี่สิบบาท ชุดบวกเก้าเท่าไหร่ แปดสิบบาท หกร้อย ขาดทุนอีกแล้วอันนี้เท่าไหร่เนี่ย ราคาตกจริงด้วย เงินหายไปหกร้อยทุกคน โอเค เราไปดูราคานอกด้วยไหม ว่าเขาขายทุกคนดูราคาเงินนอก เศร้ากว่าอีก บวกสิบก็ละสองร้อยบวกเก้าเกาะก็ละห้าสิบ ผมขายในเกมดีกว่าถ้าแบบนี้ ย่อยยับวะ แม่งเลยทุกคนตามหาแต่หินบวกสิบสี่ไม่มีใครตามหาหินบวกเก้ากัน โอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้เจ๊งนี่อดแหวน บายครับ